สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2024 นะคะ ปีใหม่เลยเป็นชุดจดทะเบียนป้ายแดงนะคะ ลูกค้าซื้อไปสามารถเป็นลำดับแรกได้เลย คันนี้เป็นรุ่น TOYOTA REVO นะคะ เป็นรถตอนเดียวติดคอกสูงนะคะ แบบนี้เลยลูกค้าคอกสวยนะคะพร้อมใช้งานเลย คันนี้เป็นตัว ENTRY นะคะ เครื่องยนต์ 2.8 ด้านในก็คือจะมีจอนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะนอนให้แล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเพลาลอยด้วยนะคะ คันนี้สภาพก็คือเดิมๆเลยลูกค้าสวยนะคะ ข้างในนะคะ ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะได้เป็นเบาะนอนแบบนี้ไป เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะสวยสภาพดีเลย คันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 15,000 กิโลเท่านั้น เลขไมล์แท้นะคะ ลูกค้าซื้อไปก็คือสามารถเข้าศูนย์บริการของ Toyota ได้ตามปกติเลย หน้าจอเดิมนะคะ มีช่องจุด USB ให้ 1 จุด แอร์ปรับ manual นะคะ ลูกค้า คันนี้สวยเลย โอ้โห ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงล่างนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะมีโช้คนะคะ แล้วก็เสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกได้เลย ส่วนคอกนะคะ ติดแบบนี้มาเลยค่ะ เป็นคอกสูงนะคะ คอกสวยนะคะ สภาพดีไม่มีสนิมเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ เดินทางเข้ามาได้เลยที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ติด MRT สายสีม่วงสถานีบางกระสอทางออกที่1นะคะ แล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วยนะคะ เส้นรัตนาธิเบศร์ทางร้านเปิดบริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็น 2.8 นะคะ ลูกค้า ENTRY นะคะ คันนี้เครื่องยนต์รับประกันไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์แท้ 100%ทางร้านมีใบสคบคุ้มครองผู้บริโภคให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มากันถึงราคาดีกว่านะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ ขนาดนี้นะ ปีใหม่ขนาดนี้นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ